พี่ไหว พี่เล่น Terraria อีกแล้วเหรอพี่ ของเก่าพี่ยังไม่เข็ดเหรอ น้องๆหลายคนอาจจะคิดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าพี่ไหววันนี้ไปเจอของอีกแล้วครับ มันเป็น mod ของ Terraria ที่ชื่อว่า ตีมอหรือ tremor mod ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม มันเป็น mod ที่เออ อือหือ frame rate อย่างนี้ พี่ไหวยังไม่เข็ดอีกเหรอพี่ ก็พี่ไปเจอ mod ที่มันมีชื่อว่าตรีมอมาน้อง แล้วจะให้พี่ทำยังไงอะพี่ก็ไม่ได้ดูโค้งดูคลิปอะไรกับเขาหรอก แต่พี่พี่รู้ว่ามันเป็น mod และพี่ก็อยากลองนะครับผม วันนั้นกลับมาเจอกับ wai four T H อีกครั้งในเกม Terraria เวอร์ชัน หนึ่งจุดสาม ใน mod ตีมอแล้วกัน ผมจะผมจะพูดว่าตีมอแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นชื่อต้นของประเทศ เฮ้ย แล้วตัวอะไรวะเนี่ย beta wolf what the hell man โอ้โหยี่แปด damage ว้าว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 โอ้โห เพิ่งเกิดมามึงก็เล่นกูแล้วเกมนี้นะครับ เอ้า แล้วก็ไป อย่าโดนนะอะหมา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 อย่ามายุ่งกับกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงไปลงไป อ่า เรียบร้อยครับ ผมสังเกตอย่างแรกนะฮะ ตั้งแต่เข้ามาใน mod นี้นะครับผมว่าที่ขุดนะฮะ pickaxe ของเรานี่มันได้ผลดีเหลือเกินนะฮะ มันได้ผลดีมันขุดไวมากครับ แล้วก็พายุหิมะนะครับ ก็เป็น feature ใหม่ของ Terraria เวอร์ชันใหม่ๆนี้นะครับ ใหม่มานานหรือยังก็ไม่รู้ ผมจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนานมากแล้วครับ เกมนี้นะฮะ แต่ว่าข้างบนแม่งมีหมาป่าแล้วจะให้พี่ทำยังไงเนี่ย พี่จะไปยังไงล่ะ เฮ้ย แน่ beta wolf ไกด์มึงทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยดิ มันก็กระโดดตามกูอะ แล้วกูจะได้ตีมันไหมเนี่ย อ่ะ งั้นไม่กระโดด มันก็กระโดดอยู่ดี What the hell เอ้ย โอ้โห กูเพิ่งเกิดมา ยอมกูหน่อย drop ยี่สิบเจ็ด copper คือแบบยังยังไม่ทันทำอะไรเลย mod นี้มันก็เล่นกูซะแล้วครับ เฮ้ย กูเพิ่ง spawn แค่มีสลามากูก็สู้ไม่ไหวแล้วนะครับ ตอนนี้ แต่ว่าผมขอเก็บไม้ก่อนครับนะฮะ เอ้ย อย่าไปตัดต้นสั้นๆเลยเสียเวลา นี่ต้นใหญ่ๆก็มีเยอะนะครับ และเราก็เห็นแร่ copper นะ ซึ่งใช้ทำอะไรได้บ้างใน mod นี้ก็ไม่รู้ครับ เริ่มใหม่กันมากี่รอบแล้ว คนไทยเรายังไม่เหนื่อยพออีกเหรอ ยังเหนื่อยไม่พออีกเหรอ มันไม่เป็นไรครับ เด็กๆแม่งช่วงนี้ฮิต Terraria นะครับผม แม่งก็ดูกันได้ไม่เบื่อ ลงคลิปอื่นก็ไม่มีคนกดเลยครับ <laughs> มา wood ร้อยสี่สิบกว่าอันนะฮะ แล้วก็ผมเอ่อวิธีการติดตั้ง mod นี้นะครับ มันอยู่ในอยู่ในคลิปของเพชรกวินนะครับ ของชาวต่างชาตินะฮะ <coughs> ซึ่งเขาก็สอนไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องถามพี่ว่าลงยังไงนะฮะ น้องลองไปหาหาดูนะครับ ทุกอย่างมันจะมาหาน้องเอง ถ้าน้องพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับ น้องคอยมาพูดถามคนอื่นอย่างนี้ มันก็เสียเวลาชาวบ้านชาวช่องเขานะครับผม ปึ๊บ โอเค ได้ไม้มา สองร้อย กว่าอันแล้ว ผมจะวางโต๊ะ craft เอาครับ แล้วดูว่า craft อะไรได้บ้าง craft wooden shield นะฮะ ใช้สิบห้าไม้เองใส่ไปเถอะนะครับ แล้วก็โชว์ได้ด้วยครับ ผมว่าซ่อนไว้ดีกว่า มันดูกากมากเลยนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีกครับ หมด หมดแล้วครับ อันนี้มันเหมือน Terraria แบบดั้งเดิม original เลยนี่หว่า เพราะนั้นเราไปเปิดเดินทางไปทั่วโลกแล้วไปหาเปิด chest กันดีกว่าครับ เผื่อจะเจออะไรดี เข้าไปบนทะเลทรายมันต้องเกิดตัวเชี่ยอะไรแปลกๆแน่เลย world นี้เป็น world small นะครับผม เพราะว่าเราแม่งขี้แพ้ครับ ไม่ใช่เราครับผมครับ ผมขี้แพ้ เดี๋ยวเก็บแคคตัสไว้ทำชุดก่อนแล้วกันครับ และตรงนี้นะฮะ มีอย่าลงไปเลยครับ ลงไปมีแต่ตายกับม่องเท่งเท่านั้นครับ บึ๊บ โอเค very nice ได้ยินเสียงน้ำครับ ใครมันมาดื่มน้ำน้ำในทะเลทรายตอนนี้ แล้วก็เจออีกา scorpion มึงเป็นอะไรของมึง <laughs> ขึ้นลงขึ้นลงน้ำ เหมือนหนาวอะ เหมือนหนาวอะ เหมือนไม่กล้าอาบน้ำ เฮ้ย มึงอย่า มึงอย่าได้ไหมเนี่ย กูขอ กูขอ โอ้โห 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 ไอสัตว์ ไม่เลิก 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 เฮ้ย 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 ที่หนี เจอที่หนีแล้ว อย่า อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับกู เฮ้ย เฮ้ย อย่า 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 โอ้ย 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 เกือบไปแล้ว ขวัญเอ๋ย ขวัญมา ขวัญเอ๋ย ขวัญมา ใครทักไลน์มาอีกวันนี้โอเค เลยเปิดต้นไม้นะครับผม แล้วไปดูนะฮะ ถ้าของใน chest นี่ผิดแปลกไปจาก Terraria ดั้งเดิมนี่ผมจะแบบ โอ้ว้าว what's going on man มากเลยนะฮะ เดี๋ยวสร้าง torch ได้ไหม โอเคครับ สร้าง torch แล้ว แล้วมึงจะมีประตูทำไมเยอะแยะอะเนี่ย เปิด chest มา มันก็ของธรรมดาปะวะ living room เอ่อ ที่ใช้ได้นะครับ มีอันนี้ อันนี้ แล้วก็ recall potion Gill potion อาจจะได้ใช้ตอนลงทะเล บอมก็ได้ใช้ ที่เหลือปล่อยไว้ในนี้ ไว้ตอนสร้างบ้านเราค่อยมาหาครับ แล้วก็ลงไปข้างล่างมันก็เป็นเหวอะเนาะ จะลงไปดีไหม ผมว่าสำรวจบนพื้นผิวดินก่อนดีกว่านะครับ มันน่าจะมีโอกาสเจอ chest มากกว่า อย่างน้อยแค่ chest แบบผิวดินนี่มันก็ดีแค่ไหนแล้วสำหรับเรา เดินมาเรื่อยๆเอื่อยๆนะครับ แป๊บเดียวก็ถึง biome jungle แล้ว เพราะว่า world เราเป็น small นิดเดียวนะผม ทำไมถึงเป็น small เพราะว่าพี่ไม่อยากเหนื่อยอีกต่อไปแล้ว มืดว่ะ จะเห็นไหมเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าใน mod ที่แล้วนะผม ไอ้ mod Super Terraria World นะครับ มันภาพมันมืดมาก เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่มันมืดเหลือเกินนะครับ mod นี้ mod นี้นี่มืดปะเนี่ย เนาะ ผมว่าก็มืดกว่าเนาะ อุ๊ยอุ๊ยโอ้โห โอ้โห หัวแตก เฮ้ย ปลาปิรันย่า ชิบหาย โอ้โห pickaxe เรานี่ทำได้ทุกอย่างครับ บึ๊บเรียบร้อย โอ้ยอย่าไปเจอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูขอ chest ก่อน อย่ากูกูบอกกูขอ chest ก่อนได้ไหม ลุดออลุดออกูได้มาแล้วกูได้อะไรไม่รู้แต่กูใส่ก่อนอืมอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งมองไม่เห็นแต่คลิกค้างไว้ก่อน มันตายยัง ตายยัง ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย เออ หัวแตกอีกทีหนึ่งกูกูม่องกูม่องแน่นอนเออ มันก็เป็นซะอย่างนี้แล้วนะ เมื่อกี้ในเชสที่กดมาได้อะไรบ้างก็ไม่รู้ครับ นะเดี๋ยวเราเช็คก่อนครับ ไม่มีของที่มีประโยชน์อีกแล้วครับผมด้านซ้ายเป็นไบโอมหิมะนะครับทีนี้เราลองเปลี่ยนไปด้านซ้ายมั่งเผื่อจะเจออะไรดีๆฮะ เจอสิ่งดีอย่างแรกก็หลุมศพตัวเราเองนะผมอ๋อผมรู้แล้วทำไม frame rate ตกนะครับหิมะครับหิมะนี่แม่งตัวการเลยครับพี่น้อง นะฮะกดวิดีโอแล้วกูแก้ไขอะไรได้บ้างเนี่ย resolution เนี่ยปรับต่ำลงมาหน่อยนิดนึง Lightning นี่กูเลโทรแล้วนะเนี่ย โอ้โห Lightning Color ไปกันใหญ่เลยอย่างกับอยู่ในหนังโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะช้าเกินไปแล้วปรับเป็น white ปรับเป็น trippy แล้วนะครับนะฮะ trippy มัน น่าจะไม่โหดร้ายกับเราเท่าไหร่ตรงนี้หลุมลึกหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ มันมีแค่นี้มันมาอีกแล้วไอ้หมาเฮียนี่ เอ้ยอุ้ย ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ และผมสังเกต skin หมาดูแล้วครับมันมีจุดดำๆแบบเหมือน ภาพไม่ค่อยชัดแบบแบบภาพแบบ เขาลืมลบอะครับเขาลืมลบมันมีดำๆลอยๆอยู่บนหัวหมาครับ นะทำไม slow motion ปรับที่ YouTube ก็แก้ไม่หายครับอย่างนี้นะฮะไปไปมึงเออมึงตกไปเลยมึงตกไปเลยมึงอย่ามายุ่งโอ้โหนี่แบบเหมือนฉากสู้แล้วมัน slow motion อะแต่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 อุ้ยเป็นไงอะ skill ป่ะมึง skill ข้างล่างจะมี chest หรือเปล่า มีไม่มีไม่รู้ครับกูอาจจะตายแถวนี้แหละฮะพี่น้อง ขอขอ chest หน่อยขอ chest อย่างน้อยก่อนตายกูขอ chest ไม่มี chest ให้กู ชิบหายแล้วมีแต่ iron ครับแล้วมันกระตุกเหลือเกินเนี่ย นี่ผมไม่ได้เปิดโปรแกรมอื่นแล้วเนี่ย สงสัยเป็นเพราะว่า mod ครับผม mod มันดีเกินไปนะครับโว้โอ้หมาไม่โง่มันก็วิ่งไปนู่นเถอะ กูก็ไม่อยู่แล้ว เฮ้ย ติดลมปะเนี่ย โอ้เกือบติดลมครับ ไม่เป็นไรครับน้องๆเรายังไปต่อได้ครับ ผมว่าเก้านาทีที่ผ่านมานี้นี่ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับผม แต่จะทำไงได้แล้วว่าเทอราเรียมันต้องเล่นช้าๆว่ะเฮ้ย อาจจะเป็นการอ้างก็ได้ครับ โอเค แคคตัส อืม พี่ขอ อะไรวะเนี่ย ไวโลบคอย อ๋อ เออว่ะ ไอเดียดี มันเป็นเหมือนเชือกที่ปาได้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นได้มาจากไวโลบนะครับผม ไวโลบได้มาจากไหนก็ไม่ขี้เกียจ ขี้เกียจอธิบายนะครับ เพราะว่าผมว่าพวกคุณไม่แคร์หรอกว่าไวโลบทำมาจากอะไร รู้ไหมพวกคุณแคร์เกี่ยวกับอะไร แคร์ว่าไอ ไออะไรวะสุริยะ ปรากฏการณ์สุริยะ สุริยุปราคาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงมากกว่า นะ เห็นคอมเมนต์ถามกันเยอะมากนะครับผม ผมก็โอ้โห ไม่ค่อยได้ทำคลิปสอนแล้วครับ เออแสงก็ยังสวยก็ยังใสอยู่นะครับ ไม่เหมือนไอ้ Super Terraria World แม่งแบบ โคตรเลวอะแสงมันอะแสงมันเลวมาก แสงมันมืดตื้อ กลับกลายเป็นว่าเราลงมาเหวแล้วกันครับ เดี๋ยวพี่ขอไปเก็บทอสก่อนครับ ทั้งตัวมีทอสอยู่สามอันนะ ต้องใช้อย่างประหยัด มีแร่แล้วครับผม นะ โอ้แร่อันใหญ่ด้วย แต่ไม่รู้ใช้ทำอะไรได้นะ อันนี้มันคือแบบ first first impression นะครับผม เป็น เป็น เอ่อ ความรู้สึกแรกที่ได้เล่นมอดนี้นะฮะ เท่าที่เล่นมายังไม่ได้รู้สึกแตกต่างอะไรเท่าใดนะ เพราะว่าเราเพิ่งเริ่มครับ มันยังไม่เจอของใหม่ๆนะฮะ เปิดเชสมาครับ อุ้ยของดี โอ้ เจอของดี โอ้พี่ของดีอยู่นะ โอเคที่เหลือก็ใช้ได้ เค้กไม่ต้องเอาไปหรอก ในนี้เป็นไบโอมหิมะด้วยครับ มีโอกาสตายสูงมากๆในไบโอมนี้ silver เจอก็เก็บซะหน่อยครับ นะ เจอก็เก็บซะหน่อยนะ สไตล์การเล่นของผมนะ นี่ก็คงจะเป็นซีรีส์ ซีรีส์ที่สี่ของ Terraria ในแบบ Let's Play แล้วนะครับผม ถึงแม้อันที่สามนะ จะเล่นไม่จบนะผม คือมันไม่สนุกอะที่ผมหยุดเล่นนะ Super Terraria World เพราะว่ามันไม่สนุกอีกต่อไปแล้วครับ มัน มันน่าเบื่อมากครับ จุดเด่นที่ทำให้ผมชอบ Terraria มันอยู่ตรงที่มัน มันสนุกครับ มันมีอิสระในการเล่นนะครับผม แต่ว่าใน ใน Super Terraria mod อ่ะ มันทำให้เราต้องเดินไปตามเนื้อเรื่องเงี้ย เนื้อเรื่องก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่เลยนะ มันแค่เดินไปเรื่อยๆก็ทำ quest อะ แล้วมันสนุกยังไงวะ มันไม่ได้มีความสนุกมากมายครับ ผมก็ทนเล่นไปสักพักจนก็มาถึงช่วงหนึ่งครับที่แบบเบื่อมากๆแล้ว แล้วก็ไม่เล่นไปนะครับผม เราก็จะพยายามชิวๆกับ channel นี้นะครับ อันไหนที่ทำได้เราก็จะทำ อันไหนที่กูไม่อยากทำก็ปล่อยมันลงน้ำไปนะครับ ก็ทิ้งมันไว้ตรงกลางทาง แต่ว่าที่ขุด copper mod นี้แม่งดีมาก ขุดทองก็ขุดได้เนี่ย ขุดทองแบบแร่นะ ไม่ใช่แบบนั้น อย่าหื่นดิวะเด็กๆ แม่ง มาอีกแล้วครับ เจ้ากรรมนายเวรลงมาแล้ว บินติ้วๆอยู่นี่ครับ อืมอืมมึงจะทำไมวะ มึงจะ มึงจะทำไม มอนดูเหมือนไม่ค่อย ไม่ค่อยโหดมากนะผมว่า โอ้ย อย่า อย่า อย่ามืดเดี๋ยว โอเค ไม่ลึกมาก เอ้ย ปุ่ม ดีนะ ดีนะ ฉันรอบคอบ กับดักนะครับ ตามเคยครับผม ขุดเก็บไปด้วยนะ เพราะว่าของพวกนี้มันขายได้ ยี่สิบ silver นะครับผม แปลว่าคุณเก็บได้ ห้า อันนะฮะ คุณจะได้เหรียญโกลหนึ่งเหรียญมาครอบครอง อ่าฮะ <coughs> เพื่อนผมคนที่รู้จักว่าผมทำ YouTube อะแม่งชอบมาบ่นครับ ทำอย่างอื่นที่ไม่ใช่เทอราเรียได้ไหมนะฮะ แล้วมึงดูกระแสในช่องกูด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวน้องๆแต่ละคนนี่เรียกร้องแต่เกมนี้นะครับผม วายโรบมึงลงไปเลย บุ๊บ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 โอ้โห สีสันนี่มันสดใสเหลือเกิน แหวะ แหวะ เอ้ย กูติดเชือกอยู่ปะเนี่ย มันมองไม่เห็นอะไรเลยอะเพื่อน เออ อย่างนี้ยังดีนะหน่อยครับ แล้วก็ไต่เชือกลงมาครับ ไว้ด้านขวามีอะไรยัง เดี๋ยวไปดูด้านขวาก่อนครับ อาจจะเจอของดี โอ้ เจอของดี อุ้ย โอ้โห ของดีพ่อมึง อะไรเนี่ย อะไรจิ้มกูเมื่อกี้ โอ้ ปาปีรันโย มันไม่น่ามีของดีแล้วแหละ ลักษณะนี้ มีค้างคาวอีกครับ เคปแบทนะ เดี๋ยวเราจะขุดเอานี่ก่อนครับ เอาอัญมณี อัญมณีแซปปี้นั่นเอง โอ้ย ช่วงนี้หวัด หวัดรับประทานรุนแรงมาก จะหายก็ไม่หายสักทีนะครับ เป็นกันทั้งห้องอ่ะ หวัด เป็นทั้งโรงเรียนด้วยซ้ำ ไม่รู้ทำไมนะ ใครแม่งมาแพร่เชื้อ เชือกนี่คงไม่ต้องรียูสหรอกเนาะ กูคงไม่ต้องขุด แล้วก็เอาไปใช้ใหม่หรอกมั้ง กูก็จะจนเกินไปถ้าเป็นขนาดนั้นนะ ข้างล่างนี่แร่ทองใช่ไหมเอ่ย อ้าว โอ้โห มีถี่มากแร่ทอง นะ แถมขุดได้ไว ขุดได้ง่าย ในมอดนี่นะผมเห็นไอเทมใหม่นะครับผมเจอบอสใหม่แล้วก็อะไรหลายๆแร่ หลายๆอย่างครับ ไม่ใช่หลายๆแร่ ทั้งหลายแหล่ เออ เพี้ยนไปใหญ่แล้วกู ตอนนี้ในตัวเรามีแร่ทองมากที่สุดนะครับ งั้นกูก็ไม่เก็บแร่อื่นแล้วแหละ ถ้ามันได้มาขนาดนี้นะ Go on go on มา Oh the weather outside is frightful but the fire is so delightful Since we have no place to go let it snow let it snow let it snow เย้ห้องเว้ย เฮ้ย ค้างคาว อ๋อ ค้างคาวธรรมดา ไม่ใช่ค้างคาวหิมะนะฮะ แล้วก็ได้ของมาอีกครับ Spike Shoe นะครับผม เอ้ย อืม เข้ามาตอนไหน ไม่เคาะ ไม่เคาะประตูเลย ทะลึ่งลามกที่สุด รูปปั้นแมงมุมครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในเทอราเรียแน่นอน มันจะเสกแมงมุมหรือเปล่าครับ รูปปั้นแมงมุม เอ๊ะ กูเจอเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ครับ <coughs> อย่าอยู่นานครับ เจอเพื่อนเก่างี้นะฮะ อย่าอยู่นานครับ แค่ทักไลน์ไปก็พอ และอะไรวิบวับเนี่ย อ๋อ ไอซ์แบท มึงนี่ มาเจสติกเหลือเกิน โอ้โห เข้าทีละหนึ่ง เออวะ เออวะ ดีเลือดมันมีแค่สามสิบ ทำไมผมคิดว่ามันง่ายกว่าเทอเรียปกติก็ไม่รู้นะ ปกติไอ้พวกนี้นี่แบบเจอทีนี่ โอ้ พระเจ้าช่วยฉันด้วย หรือว่าเพราะว่าผมผ่านเทอเรียมาเยอะแล้วครับ มันก็ไม่เยอะมากนะ แต่มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับผม และไลน์นี่มึงจะส่งทั้งคืนเลยใช่ไหมเนี่ย ไลน์ห้อง โรงเรียนผมเพิ่งผ่านกีฬาสีมานะผม <laughs> เละตุ้มเป๊ะละละเละตุ้มเป๊ะแล้วสีผมนะฮะ สีผมแม่ง ไม่ได้เรื่องสักอย่างเลยครับผม ได้แต่เรื่องกีฬานะ ช่างมันครับ คือกีฬาสีแม่งงี่เง่ามากนะคุณคิดดูว่าเงินแบบหลายๆคนรวม ร่วมมือกันนะครับ รวม รวมเงินกันเพื่อทำกีฬาสี ซึ่งเงินจำนวนนี้มัน มันไม่ใช่น้อยๆครับ แม่งเป็นหมื่นครับผม แบบ สามหมื่นอย่างเงี้ย สี่หมื่น ห้าหมื่นอย่างเงี้ย โอ้ใช้เงินกัน และเงินหมื่นเนี่ยมัน มันใช้ได้เยอะมากนะ คุณสามารถเอาไปแบบไปเปิดกิจการขนาดเล็กของคุณไปทำค้าขายอะไรได้เลยอะ แล้วแม่งเอามาใช้เสียกับกีฬาสีอะไรเงี้ย โอ้ ผมแม่งเบื่อจริง แต่ถ้าน้องๆชอบกีฬาสีนะครับ ก็เชิญตามสบายครับผม แต่กูจะบอกว่าพวกมึงมันโง่ครับผม แค่นั้นแหละนะฮะ แค่อยากบ่นครับไม่มีอะไร แล้วทำไมกูต้องมาขุดเพื่อหาช่องอะไรพวกนี้ด้วยวะ เออ ตรงนี้มันก็มีช่องอยู่ไม่ใช่เหรอ ไอ้หวายโง่เอ้ย บึ้มบึ้ม แร่มเยอะจริงๆ นี่พี่ขอคารวะเลย เยอะพอๆกับไอ้ที่แอดมิน ชอบเสกในในเซิร์ฟเทอเรียเลยครับ ในแคทกิฟเกมอะ แวบ ข้างล่างมี silver ครับ จะขุดไหม โอ้โห โอ้โห กูเห็น กูเห็น กูเห็นความตาย ลาก่อนเพื่อน อุ๊ย ดอกวันโกด้วยอะ กรัม อีอีกิโลกรัม ทำไมมันใจร้ายงี้วะ ทำไมมันใจร้ายกับกูงี้ อ๋อ มันมืด กูคิดว่ายังไม่เกิด แล้วก็กลับมาสู่ที่เดิม เฮ้อ เรายังไม่ได้พวกอาวุธใหม่หรือว่าอะไรเลยนะครับ อันนี้ลบแปด speed อีกเหรอ มึงอุตส่าห์เป็น short sword แล้วมึงจะลบ speed มันอีกโห เรามีอะไรที่พอ craft ได้ไหมเราอาจจะเผาแร่ได้นะครับ เพราะนั้นเราตั้ง ตั้งไว้ตรงกลางทางเลยแล้วกันนะผม ตอนนั้นเราวางโต๊ะ craft ไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ โอ้ยอยู่ไกลอ่ะ กู craft ใหม่แม่งเลย วางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวต้นไม้ค่อยเคลียร์ก็ได้ครับ วางโต๊ะ craft นะครับ แล้วก็ craft furnace นะฮะ หมดทอนตอนนี้หมดตัวแล้วฮะ เฮ้ย เรา craft charcoal ได้เว้ย เอาไปทำอะไร เอ้ย เดี๋ยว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  แขกไม่ได้รับเชิญ เฮ้ย ทำไมตีเข้าแปด damage เลยอะ เออ ดีว่ะ เนาะ เพราะว่าถ้าเป็นปกติเนี่ย น่าจะเข้าแบบแค่หนึ่ง damage อะไรพวกนี้นะฮะ แล้วมันมันมาอีกแล้วหมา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  คุณรู้อยู่แล้วณจุดจุดนี้นะครับ พี่หวายยังไม่ทน เอาซอมบี้มาอีกมึง เดี๋ยวปิดก่อน โอ้ ถ้าเผลอเข้ามาสักตัวหนึ่งถ้า และนี่อะไรเนี่ย Undead Warrior What <laughs> ไกด์โชคดีเพื่อน เรายังไม่รู้จักกันมากนะ เราก็เสียใจที่นายต้องจากไปไวขนาดนี้ แต่ว่าความโหดร้ายนี่มัน เราคงสู้ไม่ไหวว่ะเพื่อน เรามีแค่ pickaxe กับดาบแห้งๆนะครับผม โอเค ตรงนี้เรา craft ได้ป่ะวันเนี้ย อยู่ข้างล่างเนี้ย craft ไม่ได้ครับ เพราะนั้นเราจะขุดนะฮะ ไอ้ข้างบนนี้ออกครับผม แล้วก็เอามาวางข้างล่างแทน นี่เป็นไง อัจฉริยะไหมล่ะ บึ๊บบึ๊บ โอเค เผาแร่ได้เผาเลย แล้ว charcoal มันใช้ทำอะไร เดี๋ยวต้องถามไกด์อีกทีครับ Silver bar Iron bar จริงๆ ถ้าเราขุดแร่ทุกอันที่เราเจอนะ เราจะได้เยอะกว่านี้มากแน่นอน พี่ไหวการันตีนะฮะ ดาบอันนี้เก้า damage นะครับ craft มาก่อนครับ อะไรก็ดีกว่าไอ้ดาบจันไรนี่นะครับ ดาบ heavy heavy copper short sword แล้วก็ที่ขุดอันนี้สามห้า อันนี้ก็สามห้าเหมือนกันนะฮะ เอ่อ cactus helmet ทำ cactus chest ได้แล้วด้วยนะฮะ แล้วก็ทำ iron anvil ก่อนเลยครับ อันนี้ต้องใช้แน่นอนนะ ยังเป็น ตอนนี้ยังเป็น classic Terraria ตอนนี้ชักไม่คลาสสิกแล้วครับ axe นะครับ สามารถ craft ได้โดยใช้ copper bar ห้า อันกับ wood หนึ่งอัน ก็ดูสมเหตุสมผลนะ ผมเห็นพวกของที่หายากๆใน mod เนี้ย ในในเกม Terraria สามารถ craft ได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วข้างบนไกด์มึงตายเถอะนะ กูสงสารมึงแล้ว ทำอะไรดีครับ ที่ขุด อ๋อ อันนี้ก็ทำ gold pickaxe ไปก่อนดีครับ ใช่ไหม เนาะทำไปก่อน ที่เหลือก็ทิ้งไปครับ ไม่ได้ใช้ แล้วก็มีอีกอย่างอีกครับที่เรา craft ได้ มีพวกชุดแคคตัสนะ ซึ่งน่าจะ craft ได้ไม่หมดทุกอันหรอก แต่มันก็ดีกว่าไม่มีอะไร นะครับผม แล้วก็กางเกง จะกางเกงไม้ไหม เออ มันไม่เพิ่ม defense ครับ งั้นไม่เป็นไร ผมว่าตอนนี้เรา craft ได้ทุกอย่างเท่าที่จะ craft ได้แล้วนะครับ charcoal เนี่ยใช้ทำอะไร ไกด์กูก็ตายไปแล้วด้วยนะฮะ อาร์ ไอ พี มิสเตอร์ไกด์ เราจะเดินทางไปไหนต่อครับ ไปด้านซ้ายต้องผ่านทะเลทราย เผลอๆกูก็ตายอีก งั้นกูก็ขุดลงมันซะตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ เพื่อความง่ายต่อ การเดินทาง ตอนนี้ทั้งตัวเรามี glow stick อยู่ สิบเจ็ด อันนะ เราไม่สามารถปักได้ ได้แต่สามารถโยนแล้วก็ทิ้งไป ตรงกลางทาง แล้วก็เจอ iron ore ครับ ตอนนี้ถ้าเจอแร่อะไรขุดไปเลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่าวิธี ที่จะดำเนินเกมได้ไวเนี่ยทำยังไงนะ เพราะนั้นเราก็จะเล่นไปตาม Terraria แบบคลาสสิกไปก่อนนะครับผม พวกคุณก็ นั่งชิวๆจิบกาแฟแล้วก็ฟัง wai four T H เออ What the fuck is this again man? What the hell? Undead Warrior เออมัน มันไม่โหดร้ายเกินไปนะผมว่า เนี่ยตีเข้าประมาณนี้ก็โอนะ ไปถึงไหน เฮ้ย เอาอยู่ในน้ำตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วทำไมน้ำเป็นสีงี้ โอ้โห ใครแม่งมาเยี่ยววะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอากูขึ้นไปก่อน โอ้โห เกือบไปแล้วนะครับผม ดีหันกลับมาทัน ไม่งั้นละกูกลายเป็นหวายแช่อิ่มแน่นอน แล้วก็เอิ่มลงไปทางนี้แล้วกันครับ อ้อ ได้เอาไมเตสมาครับ แร่แม่งให้เยอะมากอะมอนเนี้ยนะ คือแบบบุฟเฟ่ ก็ดีเหมือนกัน กูชักจะเบื่อเทอเรียที่มันนะ กินเวลานานอะไรพวกนี้แล้วนะผม พี่ขอไวไว ไวไวไม่อืด เอาไมเตส เอาไมเตส เนาะ อ่ะ ปักท็อต เอาแล้วกันครับ ปึ๊บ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  โอเค แล้วก็ iron มาเลย มาเลย ขั้นตอนนี้นะครับ มันจะเป็นขั้นตอน basic แรกๆของเกม Terraria ซึ่งมันจะไม่มีอะไรใหม่ๆให้คุณดูนัก นอกจากผมหาเรื่องบ่นไปเรื่อยๆระหว่างที่คุณแล่นะ เพราะฉะนั้นผมจะเอ่อเล่นอะไรไปสักพักก่อน พอถึงช่วงที่เกมมันค่อนข้างจะ interesting อะไรพวกนี้นะครับ เราก็จะกลับมาเจอกันในเทปหน้าสำหรับครั้งนี้ wai four T H ขอลาไปก่อนเจอกันเทปหน้าไม่รู้เทปไหนหลับฝันดีมีฝันเปียก และก็อย่าลืมกินยาคูก่อนนอนด้วยนะครับ เม็ดแรกพ่อตายเหมือนเดิม Yeah.